สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rakoonda Channel นะคะ วันนี้ที่เราจะเอามาอัปเดตและเล่าสู่กันฟังเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Proof of Address นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร แต่ว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องใส่ใจกันนิดนึง เพราะว่าหลายคนถามว่าทำไมอ่ะ บ้านอยู่ฟลอริดา บ้านอยู่เท็กซัสจะเรียนที่นิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ it's not make sense มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะมาเรียนแถวๆนิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ คุณก็จะต้องมี proof of address ที่นั่นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามีคนหลายคนบอกว่า คือผมยังไม่ไป บ้านอยู่เท็กซัส ณ ปัจจุบันนี้อยู่ที่เท็กซัส แต่กำลังอยากจะไปเรียนที่นิวยอร์ก และกำลังจะย้ายไป อะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไง อันนี้อยากจะบอกแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เนื่องจากว่ากฎระเบียบของโรงเรียนที่จากที่พี่ทำงานกับโรงเรียนมาเนาะก็โรงเรียนก็แจ้งมาว่าเราจะรับเด็กเฉพาะเด็กในพื้นที่เท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่ามันพ้นโควิดมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ย ก็เบื้องต้นค่ะสำหรับคนที่ proof of address เนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากค่ะ ก็คือว่าสมมุติว่าน้องอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์นะคะ คุณก็หาโรงเรียนในย่านนิวเจอร์ซีย์ เพนซิลเวเนีย นิวยอร์กได้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ เพราะว่าแน่นอนมันจะได้ใกล้พื้นที่โรงเรียน แต่ถ้าเกิดคุณบอกอยู่เท็กซัส แล้วคุณจะมาเรียนอันนี้มันไม่ make sense อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนโรงเรียนเขาก็อาจจะมีการขอ proof address นะคะ หรือทาง ยู เอส ซี เอส อาจจะมีการขอ proof address แต่ทีเนี้ยมันก็มีวิธีการอย่างนี้เหมือนกัน อย่างเช่นว่าคุณน่ะมีญาติหรือมีเพื่อนอยู่ที่นิวยอร์ก แล้วเราก็บอกเขาว่าตอนนี้เราอยู่เท็กซัส อันนี้ในกรณีคนที่อยู่รัฐอื่นนะ คุณอยู่รัฐอื่นแต่คุณยังไม่ได้ย้ายมาที่นั่น คุณกำลังติดต่อ เพราะว่าเนื่องจากมันจะการย้ายเนาะ บางทีบางคนก็เรียนอยู่ที่เท็กซัส แล้วรู้สึกอยากจะเปลี่ยนมาเรียนที่นิวเจอร์ซีย์หรือมาเรียนที่นิวยอร์กเนี่ย ก็อาจจะใช้วิธีการอย่างนี้ก็ได้ คือว่าลองติดต่อขอใช้ที่อยู่เพื่อนก่อนนะคะ แล้วก็บอกเขาเพื่อนว่า เออ เดี๋ยวฉันกำลังจะย้ายไป แต่เบื้องต้นฉันขอตรงนี้ ซึ่งตรงนี้คุณต้องไปคุยกันเองนะคะ ทีนี้การเตรียมเอกสารเบื้องต้นเนี่ย เวลาเราจะโชว์ proof address เนี่ย ก็คือคุณควรจะมีบิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นโชว์ว่าบัญชีของคุณนั้นอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย มันจะทำให้คุณน่ะแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบบิลเงินสดเนี่ยมันไม่ได้ คือถามว่าบิลเงินสดได้ไหม ก็คือเป็นบิลในย่านนั้นน่ะที่คุณอยู่อ่ะก็ได้ บิลที่แบบซื้อของอยู่ในย่านนั้นน่ะ แล้วก็เป็นบิลที่คุณจ่ายเงินสดไปแล้วเขาให้บิลเป็นสลิปของคุณมา อันนั้นก็เอามาใช้ได้นะคะ ถือว่าเป็นเป็น proof address ได้เหมือนกัน แต่ถ้าถ้าเกิดจะมีชื่อคุณด้วย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆ J1 Work and Travel น้องๆ J1 ที่เป็น internship หรือคนที่เป็นนักท่องเที่ยวและสนใจอยากจะ change status เพื่อทำ Cos นะคะ เพื่อที่จะ พัฒนาศักยภาพตัวเองด้านภาษาก่อนที่จะไปสู่ way ต่อไปไปทำ อี ทู Visa อี บี ทรี อะไรอย่างเงี้ย คือตรงเนี้ยมันก็คือเป็นอีก ช่องทางหนึ่งนะคะ แต่ว่าการเตรียมเอกสารตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมาก ซึ่งพี่จะบอกเสมอเลยว่าคุณควรจะเตรียมเอกสารตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ พอได้เวลาก็เตรียมเอกสารกัน แล้วก็ลองคุยกับเจ้าของบ้านดูว่าเขาสามารถจะลงน้ำได้หรือเปล่า ตรงนี้อันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยค่ะ อันนี้สำคัญจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ